แถลงแบบนี้ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณมีเวลาเท่าไหร่
ครับ
เขาให้เรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกหลังการเลือกตั้งภายใน30วัน เราเลือกตั้งวันที่3กรกฎาคม
ครับ
เรามีเวลา ในการที่จะเรียกถึงวันที่3สิงหาคม
ครับ
เมื่อเรียกแล้ว ในวาระแรกเขาก็จะเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มากำหนดวันประชุมเพื่อจะเลือกนายกรัฐมนตรีมันก็อยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน45วันอยู่แล้วหลังการเลือกตั้งที่จะต้องได้ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งก็ไม่นานก็เป็นปกติ
ครับ
คืออารมณ์อย่างนี้เนี่ยเหมือนอารมณ์ว่ากลัวว่าจะไม่ได้เป็นนะ
นั่นน่ะสิครับแต่นี่ประเด็นที่โผล่ออกมาแล้วก็อะไรออกมามันดูมันจะเข้าไปเหมือนกับเป็น
กดดัน
ไปกดดันอย่างเงี้ยครับแล้วครับ
คือผมใช้จริงๆชาวบ้านเข้าใจว่าเรื่องกดดันแต่ผมกำลังพูดว่ากกต.ต้องไม่หวั่นไหว
ครับ
ใช่ไหมถามว่าถ้ากกต.ไม่หวั่นไหวคุณจะยังไงก็เรื่องของโพลแต่สิ่งที่กกต.ต้องตอบก็คือว่า
ครับ
ไอ้ป้ายหาเสียงหลายอันนี่นะ มันทำตั้งแต่ก่อนกกต.จะไปนอกอีก แล้วเขาร้องเรียนมาตั้งก่อนนั้นอีก และการหาเสียงของคุณอภิสิทธิ์อ่ะ ไอ้เรื่องประชานิยมที่เอาไป
ธงฟ้าครับ
ธงฟ้า ก็ทำตั้งแต่ก่อนก็ไปเมืองนอกอีกตอนนั้นไม่ไปเมืองนอกก็ออกใบแดงใบเหลืองได้แล้วไปทำอะไรกันอยู่ ตรงนี้ที่ประชาชนเขาถามมาตลอดว่าทำอะไรกันอยู่วันนี้มาบอกว่าไม่ได้หรอกโพลออกมาแล้วต้องเร่งรัดแสดงว่าท่านหวั่นไหว
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้าหวั่นไหวอย่างนี้ เราจะประสาทความถูกต้องความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กกต.แสดงออกโดยหยิบโพลมาเป็นประเด็นในการชี้แจงกับสังคม เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกันต่อว่าความน่าเชื่อถือของกกต.ได้แสดงออกต่อพี่น้องประชาชน ยังไงบ้างนะครับพักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองนะครับ ในประจำวันจันทร์ซึ่งประเด็นที่2ที่พี่น้องประชาชน สอบถามเข้ามามากเกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือของกกต.เนี่ยนะครับ ในประเด็นที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้แจ้งข่าวต่อพี่น้องประชาชนทั่วไปว่า จะพิจารณาใบเหลืองใบแดงผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้แล้วเสร็จ ในวันที่ 28 กรกฎาคม โดยจะพยายามให้สอบสวนเสร็จภายในวันที่ 19 กรกฎาคม เพื่อให้ได้รับรองสสครบ 95% เพื่อให้สามารถเปิดประชุมสภาได้ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณสุเทพเทือกสุบรรณว่าถ้าเกิดมีการรับรองหลายขยักแล้วไม่สามารถที่จะทันจะทำยังไง คุณสุเทพก็ตอบว่าต้องทัน ตรงนี้ท่านอดีตสวท่านมองยังไงครับ
ผมมองอย่างนี้นะครับ <coughs> ในโครงสร้างกฎหมายและภาระหน้าที่ของกกตเขียนไว้รัฐธรรมนูญปี 40 และ 50 ชัดเจนนะครับว่ากกตต้องจัดการเลือกตั้งนะครับแล้วก็รับรองผลการเลือกตั้งอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม
ครับ
ฉะนั้นมาตรฐานการสุจริตและเที่ยงธรรมจะต้องอยู่ในใจของกกตตลอด ถ้ามีเหตุ น่าเชื่อว่ามีการกระทำความผิด ต้องลงโทษ
ครับ
จะแดงหรือจะเหลืองไงก็ว่าไป แต่ถามว่าวันนี้ ถ้ากกตบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปประกาศผลก่อนเพราะไปมองว่า 95% เพื่อเปิดสภาบอกไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไอ้ 95% เปิดสภาได้เป็นเรื่องของสภานะครับ ถ้าวันนี้คุณบอกคุณเอาคนให้ครบ 95% โดยไม่นำพาในภาระหน้าที่ที่ต้องทำเนี่ยผมถือว่ากกตต้องรับผิดชอบ แล้ววันนี้เองเนี่ย <coughs> นอกจากไอ้ตรงที่ต้องทำเนี่ยสิ่งที่กกตยังตอบไม่ได้เลยนะครับถึงวันนี้ เรื่องทุจริตที่จับของกลางได้ที่ทางเหนือ
ครับ
สุโขทัยกับอุตรดิตถ์อะไรเนี่ย
ครับ
มีทั้งของกลางมีทั้งพยานบุคคลเนี่ยจนถึงวันนี้ คุณยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่มีคำตอบเลยคนที่จับมาเนี่ยร้อนๆหนาวๆจะโดนยิงตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอเคต่อมา กรณี2 ล้านคนที่ใช้สิทธิ์นอกเขตแล้วก็ไม่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ไปคราวนี้กกตจะตอบว่ายังไง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไอ้คะแนนที่ขย่งกันอีก 83,000 เนี่ยผมถามว่ากกตจะตอบยังไงถ้าวันนี้กกตไม่มีคำตอบเหล่านี้นะผมถือว่า ให้คุณสุเทพพูดให้คอแตกนะก็ไม่ต้องไปฟังครับ
ครับ
เพราะถ้าทำอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้กกตเองจะเป็นจำเลยครับ แน่นอนครับ เพราะคุณตอบไม่ได้ว่าคุณทำได้โดยสุจริตและเที่ยงธรรมเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้ไม่ควรจะรับรอง ครับ
แต่นี่กระบวนการที่ทางกกตแถลงมาแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกับบอกว่ามีการเร่งรัดแต่ละส่วนว่าเพื่อไม่ให้ประเทศชาติเสียโอกาสจะต้องรีบรับรองตามกฎหมายโดยหลังสุดคุณสดศรีก็พูดประมาณนี้ว่าถ้าไม่ทันจะทำให้ไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ย
มันเป็นกฎหมายคุณต้องดูว่ากฎหมายใคร
ครับ
กฎหมายในส่วนกกตนะจะปล่อยคนไม่ต้องสุจริตและเที่ยงธรรม
ครับ
ต้องไม่มีการทุจริต แต่ถ้ามีคุณปล่อยไม่ได้คุณมีหลักฐานน่าเชื่อว่าไม่ต้องปราศจากสงสัยนะน่าเชื่อว่าเขาก็ทำผิดคุณต้องจัดการ ไม่ใช่มาปล่อยไปปล่อยไปถ้าคิดว่าต้องปล่อยไปแล้วทำให้ได้ 95% นะผมว่าไม่ต้องมีกกตหรอก ให้มหาดไทยก็ทำได้ ก็โอเคจัดให้เลือกตั้งแล้วก็นับคะแนนสูงสุดก็ประกาศไปเลยแล้วเดี๋ยวคุณมาฟ้องกันเอาเอง ผมว่าบ้านเมืองมันกำลังถอยหลังกลับไปหลังปี 2535 นะฮะ
ครับ
ถ้าคิดกันแบบนี้
แต่นี่คุณสดศรีแกบอกว่า ตามกฎหมายกำหนดว่าจะต้องดำเนินการภายใน30วันเหมือนที่ท่านไทยกรท่านยกเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ถ้ามันเลยไป แล้วจำนวนสสไม่ครบ 95%
ก็เป็นเรื่องสภาครับ เป็นเรื่องของสภาที่จะไปแก้ปัญหา
ครับ
แต่กกตคุณกล้าเสี่ยงไหมว่าคนที่ ต้องออกใบแดงใบเหลืองเนี่ยคุณปล่อยไปเลย
ครับ
อย่างกรณีที่มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณจับมาได้แล้วทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานถ้าตรงนี้ปล่อยไปนะครับกกตต้องรับผิดชอบนะครับว่า ในระหว่างช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่ประกาศพระราชกฤษฎีกามาถึงปัจจุบันเนี่ยคุณทำอะไรบ้างในเรื่องการสอบสวนการทุจริตการเลือกตั้ง คุณต้องตอบนะฮะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ ตรง2 ล้านคนนอกเขตฮะ คุณยังไม่มีคำตอบเลย
ครับ
แล้วทุกเนี้ยไอ้ 83,000 เนี่ย มีนัยยะสำคัญในการเลือกตั้งนะอย่าง 83,000 เนี่ยถ้าเอาคะแนนมาเกลี่ยแล้วเนี่ยจะตำแหน่งสสจะเปลี่ยนแปลง51ตำแหน่ง ตรงนี้ไปถือเป็นสาระสำคัญใหญ่มากเลยนะแล้ว
ซึ่งมีผลต่อจำนวนเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตรง2 ล้านก็เหมือนกัน2 ล้านเนี่ยคุณต้องมาออกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นมาทำไมคุณไม่ประชาสัมพันธ์ว่าคุณต้องมาลงทะเบียนใหม่ ถ้าไม่ลงทะเบียนใหม่เนี่ยมันต้องกลับไปที่ภูมิลำเนาเดิม
ครับ
ผมยังไม่ได้เห็นออกมาพูดกันชัดเจนเลย นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ คนที่เข้าไปเอาข้อมูลในกกต.ข้อมูลบางอย่างพอออกมาปั๊บเกิดผิดพลาดลบออก นี่ความจริงมันต้องโชว์อยู่ว่าข้อมูล ในศูนย์ของข้อมูลของกกต.เนี่ยมันต้องชัดเจนไม่ใช่ลบออกลบออกลบออกแล้วเราจะตรวจข้อสอบข้อมูลกันได้ยังไงแล้วจะสุจริตจะเที่ยงธรรมกันได้ยังไง
ครับ
ตรงนี้คือสิ่งเพราะว่าชาวบ้านก็บอกโอเครอลุ้นอย่างเดียวไปกดดันผมบอกผมไม่เลยนะ
ครับ
ผมบอกกกต.ต้องตอบสิ่งเหล่านี้ได้ตอบผมได้ไหมแล้วก็2 ล้านเนี่ยคุณแก้ยังไงแล้วคุณจะใครเป็นความผิดของใครไม่คือคุณจำลองเหรอ
คือต้อง ครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ป่ะเป็นความผิดของคุณจำลองใช่ไหม
ครับ
ที่ไม่ไปดู แล้วคุณประชาสัมพันธ์ตาสีตาสาเนี่ยตายายมีอะไรมาเนี่ยเขาไม่รู้แล้วคุณทำไง เป็นหน้าที่ของกกต.ต้องบอก
ครับ
แล้วมีการบอกไหมไม่มี
ครับ
ถามว่าเราจะแก้ไขได้ไงผมเสียสิทธิ์ไปแล้ว และตรง2 ล้านตรงนี้นะครับผมบอกว่าถ้าเอา2 ล้านมาเกลี่ย แค่10,000นะคุณได้เพิ่มอีก20 คน
ครับ
20 ตำแหน่งเนี่ยแน่นอนมีนัยสำคัญแน่นอนพรรคหนึ่งอาจจะเป็นเสียงข้างน้อยเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมถาม
ครับ
ส่วน99 9 83,000 83,000 ก็เหมือนกันถามว่ามันเขย่งได้ยังไงในเมื่อบัตรแบ่งเขตกับบัตรบัญชีรายชื่อ
ก็ครับ บัญชีรายชื่อใช่ครับ
มันต้องเท่ากัน
ครับ
มันเขย่งอยู่ 83,000
และเป็นการแถลงจากกกต.เองนะครับตัวเลขนี้ครับ
แล้วกกต.ก็บอกว่าทำไปทำมาก็บอกให้มีตัวใหม่ออกมาก็ 90,000 ทำไปทำมาบอกว่ามีจังหวัดหนึ่งเนี่ยคะแนนมันผิดไป 101,000
ครับ 167 ครับ
เราตรวจทั้งหมดเลยนะประเภท 100,000 ไม่มีเลยจังหวัดไหนเลย
ครับ
กกต.ต้องบอกมาว่าอยู่จังหวัดไหนถ้าอย่างนั้นผมถือว่าหมกเม็ก
ครับ
ในฐานะทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยเราถือว่าคุณหมกเม็กแน่นอน
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีการรับรองเสื้อแดงออกมาเป็นสสไปก่อน และไปเป็นรัฐมนตรี
ก็ถือว่าเขาเป็นรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
เพียงแต่สิ่งที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่เราคาดหวังว่า คนที่มาจากเกือบทั้งหมด เป็นอดีตผู้พิพากษา
ครับ
จะมีความกล้าหาญ ในการที่จะใช้อำนาจ ที่คนทั้งประเทศมอบให้ให้เป็นทั้งตำรวจ ให้เป็นทั้งอัยการให้เป็นทั้งศาลเลย ในช่วงที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ครับ
ผมดูว่ากกต.ชุดนี้ แย่ที่สุดนะ
ประเมินอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าแย่กว่าสามหนาห้าห่วง
ครับ
สามหนาห้าห่วงนี่ยัง ยังมีเรื่องที่จัดการเรื่องอย่างนี้อยู่
คือดูแล้วชุดสามหนาห้าห่วงนี้ยังมีความกระฉับกระเฉง
ครับ
ที่จะไปเอาผิดไปดำเนินการอะไรกับ
ครับ
คนที่กระทำความผิดมากกว่า
คือผมเคยร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภเนี่ยถึงแม้เขาจะ take side ทางฝั่งพรรคไทยรักไทย
ครับ
ในพฤติกรรมที่เราเห็นแต่พอในขั้นตอนปฏิบัติ เขาเปิด open เลย เรามองว่าเขาเข้าข้างไทยรักไทยนะตอนนั้นแต่ตอนพอเรายื่นแล้วเนี่ย แม้แต่คุณวาสนาเองแม้แต่คุณ อะไรอดีต อธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
เขาก็ให้ตรวจเต็มที่ให้ดูอยากดูอะไรให้ดูจนเราดูจนเรารู้ว่ามันผิดจริง
ครับ
ซึ่งเป็นการกระทำความผิดในขั้นของเจ้าหน้าที่ซึ่งร่วมมือกันโดยที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่ได้รู้เห็นแต่ต้องรับผิดชอบตามตำแหน่งหน้าที่ถือว่า
ครับ
ประพฤติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตรา 157 แต่คณะกรรมการกกต.ชุดนี้
ครับ
ผม เห็นข่าวเรื่องการจับซื้อเสียงที่ศรีสะเกษนะครับที่มีกล้องสายลับไปถ่ายแล้วก็คนมาฟังปราศัยแล้วก็แจกเงินอยู่ในแผ่นพับ
ครับ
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 แล้วเขาไปร้องเขาไปแจ้งตำรวจเขาเปิดเผยอย่างชัดเจนไม่กล้าลงมติ ผมถือว่า เขาขี้ขลาดนะ คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ไม่มีความกล้าหาญขี้ขลาดขี้กลัว แล้วจะเป็นไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
ครับ
อย่างกรณีที่ท่านสววรินทร์พูดเนี่ยไอ้เรื่องที่ใช้อำนาจหน้าที่ไปจัด ไอ้สินค้าราคาถูกที่สมุทรปราการในวันนั้นพอดีเป็นเหตุจูงใจนะ
วันเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
ยิ่งจะต้องเอาใบแดงให้อภิสิทธิ์เลยนะเอา
ชัดเจน
ครับ
ใบแดงให้พรทิวาเลย ทำไมไม่ทำ
ครับ
นั่นก็ผิดชัดเจนนะแล้วไอ้เรื่อง ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย <laughs> เขาก็ร้อง หลายคนก็ไปแจ้งความก็ไม่กล้า
ครับ
ผมดูผม พูดจริงๆนะครับ ผมว่าเราเสียเงินให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง มาจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันเสียเงินเปล่า
ครับ
เสียเงินเปล่าจริงๆเหมือนอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะเขาไม่มีนะไอ้กกต.จะต้องมารับเงินเดือน ยาวนานอย่างนี้นะพอจะถึงเวลาเลือกตั้งทั่วประเทศเขาจะระดมอาสาสมัคร
ครับ
มาเขาเรียกว่านำเฟลนะครับมาจัดแล้วก็จัดแล้วก็จบแล้วก็เอาจริงเอาจังเลยในช่วงนั้นแล้วก็พอได้ ผลการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์สะอาดขึ้นมาปุ๊บคณะกรรมการชุดนี้เขาก็จะสลายตัวไป พอจะมีการเลือกตั้งอีกก็ระดมอาสาสมัครทั่วประเทศมาอีก แบบนั้นประเทศไทยน่าจะ
น่าจะเหมาะกว่า
มีความหวังต่อการเลือกตั้งมากกว่า
ครับ
อย่างนี้เนี่ย กินตั้งแต่เลือกตั้งระดับท้องถิ่น เทศบาลไหนที่งบประมาณเยอะๆพอมาแดงก็ให้ขาวเขาอย่างนี้
ครับ
มีน่าเกลียด น่าเกลียดที่สุดนะ เป็น เสียดายหนึ่งเสียดาย ค่ากระดาษเสียดายค่าน้ำเสียดายค่าแอร์เสียดายทุกอย่างเสียดายค่าเงินเดือนด้วย
ครับ
ทำงานไม่คุ้มกับเงินที่ประชาชน จ้างไว้ให้
แต่นี้กกตที่ออกมาถึงวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันผ่านกระบวนการมาเกือบหมดแล้ว และพอถึงวันนี้ก็ใกล้จะต้องครบกำหนดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เลยสงสัยว่า หรือว่าเสียงที่กกตบอกเนี่ยพยายามจะเร่งรัดให้เป็นไปตามกฎหมายจริงๆแล้วถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ย ทางออกทางกฎหมายมันจะเป็นยังไงได้บ้างซึ่
ครับ ครับ
งพี่น้องประชาชนก็สงสัยอยู่ครับ
ผมก่อนจะไปตรงนั้นนะผมมีประเด็นนิดหนึ่งว่าถ้ากกตคิดว่าจะรับรองไปก่อนแล้วไปสอยทีหลังเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า เมื่อรับรองปุ๊บเนี่ยเขามีอำนาจตามกฎหมายทันที เขาดำรงตำแหน่งทันทีการปฏิบัติราชการในตำแหน่งของข้าราชการทางการเมืองทางการปกครองนั้นไม่เสียไปแม้นภายหลังถูกถอดถอน
ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างถูกต้องหมดผมเลือกประธานวุฒิก็ถูกต้องประธานกรรมาธิการก็ถูกต้องเลือกนายกก็ถูกต้อง ผมไปเซ็นสั่งงบประมาณทำอะไรทั้งหมดถูกต้องหมด ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายผมเชิญพระราชดำรัสองค์หนึ่งมาให้กกตฟังว่า ในหลวงตรัสว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ แต่เราต้องให้คนดีนะปกครองบ้านเมือง และไม่ให้คนไม่ดีปกครองบ้านเมืองกกตไปคิดเอาก็แล้วกัน
ครับ
ว่าควรจะทำยังไง
คืออย่างนี้ท่านอดีตสวครับ คือเราเนี่ยเราไม่ได้ มาพูดว่าใครชนะเลือกตั้งใครแพ้เลือกตั้งนะ
ครับ
เราต้องการเห็นว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะต้องทำหน้าที่ให้คนเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองเนี่ยเป็นไปด้วยความสุจริต และเที่ยงธรรม แต่เขาไม่ทำเลยอย่างนี้
ครับ
ผมว่ามันไม่สมควรที่จะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งแบบนี้ต่อไปหนึ่งเปลืองงบประมาณเปลืองภาษีเปลืองทุกอย่าง เอาแบบ ประเทศอื่นไม่ดีกว่าเหรอคือพอ